ปลาดึงกันแล้วนั่นเอาซะแม่
โอ้ย
โอ้ยท่านบ่ล่ะ ท่านบ่
ได้อยู่
อุ้ยตัวงามความบ่
ใส่ละ
โอ้ยจะบักไง
ปา ด
เอาว่าแล้วตัวให้ว่างขั้นไว้ขั้นหมาน
ขั้นหมัน ปึ๊บขอแน่
ถือแล้วบ่
ขอแน่จ้าขอแน่
โอ้ตัวงามครับพี่น้อง
มาแล้ว
ปลากินข่อยคำแรงมากบ่
เหลืองเออเฮอ
เข้าไม้กับเข้าไม้คำโพด
คุณน่ะ
เอาหมานขั้นบ้าน
ใสสวยเลยจ้า นั่น ใสสวยอีกแล้ว
สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับนอกครับช่องวันซ้อนเด้นะครับเหยื่อเทพโชคชัยนะครับ เอาเมื่อนี่กับพรครับพยอดไม่ออกก็เก่านะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอาเมื่อนี่ผมกับผ้าแวะเขาหมายบนน้ำก็เก่านะพี่น้องเนาะผมคิดว่าน้ำจะอ้อนก็เก่าแน่แล้วนะครับ แต่จะมีตัวหรือบ่นะครับก็รอลุ้นรอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ แต่จะได้ผมก็ขออนุญาตจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับก็หลังจาก จัดเตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับเนาะก็จะมาย้อนเบิ่งนะครับเนาะ ว่าสิพ่อตัวบ่นะครับเนาะว่าสิหมานบ่นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับเนาะ แต่ก็ฝากกดติดตามให้นำด้วยครับเนาะ มาครับพี่น้องมาลุ้นกันครับว่าสิพ่อโตหรือบ่
ขอปลาในเด้อปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง
ขอปลาในเด้อปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานได้มาอยากมากินหลายๆเด้อ
ไอ้บิ๊กบิ๊ก
หาปลาไปฝากผู้เฒ่าดอกผู้เฒ่าสิมาเล่นน้ำ เนี่ยก็มีพุกเดียวนี่แหล้วพุกหนึงกับบ้านนี่แก่อยู่บ่ไปเอามาใหม่
เดี๋ยวยังไปก็ได้ทีนึง
ไปลอกล้วนหรือเปล่าวะ บ้านไอ้อ้อยนะครับพี่น้องบ้านเห็นสัญญาณชีพอยู่นะครับ แม่บ้านไป เบื้องด้าน หลังฝายเบื้องนะพี่น้อง ไปหาขั้นของลูกสาวอีก จักขั้นนะครับพี่น้อง มาย้อนไว้เพื่อฟุก
เอาเหยื่อมานำแน่
ตอดอยู่บ่
มันตอดค่อยๆ มันบ่ทนยาง โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยมาพันกันพอดีเลยบ่ะ เพิ่นวางเบ็ดไว้เพิ่นก็หนี สั่นแล้วบ่ะ
ยังมากินของข่อยบ่
โอ้ยตื่นเบิดหามือ
บ่
เออ มันของกันอยู่นี่ มันมักเอาเบ็ดวางไว้นั่นล่ะ
เอาเบ็ดวางไว้มันก็กินน้อยเฮ็ดให้สันเอา มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกในบ้านว่า ของข่อยบ่
เออเอาไป มวนอ้วนเปียกกีดากกีเหี่ยวเพิ่นน่ะ
พี่เกียกกินต้มม่วงในบ้าน
เปียกตัว ข่อยกำลังสิโยนคันนี่
ไม่ต้องข่อยเกียกเบิดเหรอ ยักคันของลูกสาวก่อนครับพี่น้อง เพื่อฟุกแบบมื้อนั้นเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องจะย้อนคันนี่ว่างไว้ซะก่อน เหยื่อก็ยังเป็นเหยื่อใหม่อยู่นะครับเนาะ เหยื่อเพิ่งเฮ็ด ผมมีเหยื่อซิดนะครับเขาทุกของเฮ็ดใหม่นะครับมา ใส่นะครับ
นี่
เอามันหมานเด้อ ตัวใหญ่เด้ออีหละ อ่ะแต้มแรกเกียบขี้ดินอ้อมเด้อพี่น้อง เจ้าก็เฮ็ดบาปมันรู้บาป
แกเอาตัวนี้ไปเด้อ
หึบ้า
เอา สิไปแล้ว
ไปลงน้ำไหมก่อน รุดซะแล้วเนาะ ล้างออกก่อน ใส่ถุงไว้สักคนพี่น้องเพราะว่า กระติกผมกะค่าอุปกรณ์อยู่นะครับ ค่าอุปกรณ์ถุงไว้อยู่ บ้านเขี้ยวออกอยู่พี่น้อง เนาะไม่ต่อไป ตอดเข้าเลยนะเว้ย ตอดค่อยแฮะ จะได้ตอดอยู่บ่
บ่
ตอดจะได้ขั้นหนึ่งหันปอกๆอยู่หนึ่ง
ใส่ละบ่
บ่ได้ใส่ติดขั้นจะเอาไปสองผูก
เปิดกระทาเจ้าใส่นั่นนะ
โอ้ยกระเทแซวรู้
บัว
บ่คือสิได้ใส่สั่น
เหงื่อยังแดงๆอยู่เว้ย เหยื่อสด
หาสถานที่นั่งเหมาะๆก่อน ยืนได้กับปวดขาพี่น้องเลย ชิดที่แน่นี่ ว่ามันกินแล้วนี่ขั้นนี่ ตอดปอกๆก็จะโดนๆพุ่น อ้าวถืออีหลีพี่น้อง
ได้เสย
ปลาอีหยังระบาดนี่ โอ้ยเหยื่อเทพพี่น้อง กินหอดปลาขาวหน่อย ตัวก็ต่อยเลย
บ่มีว่ะ
เอาไปเลยอยู่บ่
โอ้ยตัวมันค่ำ
เมื่อนี้ก็เป็นหูบเขาไม้ครับนี่พี่น้อง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอ้าว่าไม่เราใส่ล่ะ ขาเหียอยู่ว่ะ
ผมก็เปิดเทใส่ที่ละเนาะเอา ปลาดึงกันแล้วนั่นเอาซะแม่
โอ้ย
โอ้ยท่านบ่หรอ ท่านบ่
ได้อยู่
อุ้ยตัวงามความบ่
ใส่ล่ะ
โอ้ยก็บักไง
ปา ด
เอาว่าแล้วตัวไปว่างขั้นไว้ขั้นหมัน
ขั้นหมัน โอ้
โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด
จริงๆเหยื่อเทพโชคชัย
เด่นว่างขั้นไว้พี่น้อง ใส่ถุงก่อนบ้านนี่อันนี้อยู่อันนี้เชี่ยวกระติกอยู่
มีอยู่จน อุ้ย ตัวปลา ใสสวยเลย ฉันไม่ไปละ
แกนะ ไปก็บ่ไป
ไม่ไปแล้ว
บ่ไปก็บ่ต้องแก ไปตะขาย เจ้าไม่พูด งานอีกงานเย็นอีก พอ ไอ้น้องพ่อไก่เอาหงายขึ้นนี่ที่หาปลาดึง มันละ วางเบ็ดก็ต้องวางให้ถึงวิธี มักกินขั้นบ้างไปบ่ ว่าเบิดสู่ขั้นไปยังล่ะ เบิ่งพี่น้องสิว่างไปอีกนะครับผมก็สิอ้อย ว่างไปแล้วก่อนนะครับหนึ่งขั้นสองขั้นกับขั้นของลูก ผมเป็นการเสียเวลานะพี่น้องเนาะผมก็ เสียไว้เลยนะครับ เพราะว่ากะเขาไม้คำแน่อยู่มือนี่ครับ เฮ็ดอิหยังละบัด
เสร็จละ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 
หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ
เอารู้ดีหลีเห็นบ่
มันสะอาดที่หรอ
ว้าย เกี่ยวกันอยู่มีอยู่ตัวละ เอ้ย เอ้ยข้าสิมาตัว หายบุกโดนหนึ่ง
ไปเลยอยู่บ่
ปล่อยรูด
เอาเลยหามันเขาเนาะ เบิ่งพี่น้อง ครับจะมา ลุ้นกันนะครับว่าไว้แล้วมันสิเข้าบ่นะครับมื้อนี้ พอได้อยากได้กินบ่ พอไว้ถ้าตอนผู้เฒ่าบ่ พอเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เพิ่นสิลงมาเล่นน้ำนะครับเนาะหาปลาไปหาเพิ่นก่อน ผมมาหมายข้าวเดียวครับเลยพี่น้องเอ้ย ทำไหมครับ
ผู้อนุญาต
ฮะ
พยาบิด
พ่อบอกแตลูกน้องแล้วนะ พ่อบอกแตลูกน้องแล้วนะเฮาบ่รู้บอกไอ้เสีย ฮะ เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ในบ้านคนหลายบ่ นอนแค้นไหม เป็นประโคเรียนประสูตรอยู่
ก็เป็นตัวประสูตร
บ่ แต่จักโล
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวจักโล
ครับ เลยที่รถสว่าง
น้องมาสร้างก็บ่ขึ้นไป
มันบ่ฮอด
น้องสร้างมันสวบดี ผมเว้นไปเบิ่งอยู่
บางมือคือฟ้าคือฝนหลังจากพายุหลังจากฝนตกกันก็ไปได้อยู่ ต้องโบ 5 6 โต
โอ้ สายหอยชะไหนนั่นบ่
ครับอาจารย์
ตรงหอยชะไหนแล้วตรงเขาเจ้าเฮ็ดตรงไว้ถึงแหเฮ็ดหยังไว้ทั้งข้างนั่นบ่ หอยชะไหนน่ะ
น้ำลงไป
มันแค่มันลงคักหรอบ่
จะ พูดออกครับ เขาลงคักครับผมก็จะเพราะว่าน้ำโดมมันยัง
ยังอยู่อยู่บ่
โดมมันไหล
นั่นเด้นั่นเด้มันตอดอีกอ่ะ
ตอดมันบ่ดึงเลย ก็ตอดดีแต่ขั้นว่างกว่า อยู่หลังกล่องผมว่าป่า
เออถอยไปอีกทีละ ปลาเขาก็ตอดงับงับบัดนึง
กินแล้วบ่นี่ บ่ทัน
โยนไว้ซื้อมันโยนนี่เป็นหยัง ปึ๊บขอแน่
คือเราบ่
ขอแน่จ้าขอแน่
โอ้ตัวงามครับพี่น้อง้
มาแล ว
ปลากินค่อยคำแรงมากบ่
เหลืองเออเฮอ ใสสวยจ้า
เข้าไม้กับเข้าไม้คำโพด
สวยสวย
โอ้โซ่คักแค่น้อมือนี่ ย่านบ่เห็นมันบ่มันคำเหรอ
คำ งามอยู่เด้ล่ะ
งามอยู่กันยังบ่ ถ้าเขาก็กินซ้ำนี่เด้อ ใครถึงบักตะน้อยบ่
ยังบ่ละมาเบ็ดก็ได้ พอยอดมันตอดขั้นนั้น มาเอา เร็วๆมาเอาโอ้ย
เอาตลอดกับหมุนตลอด
โอ้ยอยากบอกให้มาเอาขั้นนี่เนาะ คุณน่ะ
อ้าวหมานขั้นบ้างตัวนี้
ใสสวยเลยจ้า นั่น ใสสวยอีกแล้ว ขั้นว่างไว้พี่น้อง ใสสวยสวย โอ้ปลาบกงามหนึ่ง มันมีตัวขี้หลายเลยล่ะ มันก็กินดีแท้ขั้นนี่เอา เบิ้งกี่จับขั้นนี่เบิ้ง
ว่างไว้คือเก่าเอา ต้องลงข้างๆแล้วขั้นของเจ้าที่มันลงข้าง
ปลายเบ็ดหักก่อนพอดีเลยเว้ย มันก็สิตัวดีแท้เว้ยขั้น เฮ็ดไฟในเด้อยันบ่เห็นหุง ตอดอยู่บ่พ่อยอด
ตอดอยู่บ่ได้ซิดนึงหัน
ตอดอยู่ เห็นเพิ่นแล้ว นี่เด็กก็งามอยู่ได้ล่ะ งามอยู่จ้า
แสดงเครื่องคือว่า ตัวหน่อยเนาะผมว่า เป็นสองตัวบ่สองสามตัว
สองสามตัวสี่ตัว ตอดบ่
ตอบอยู่ถือว่าพี่น้องบ้านนี่ อ๋อถืออยู่ครับ โอ้เขาก็ได้บายโตปลาพี่น้อง
ปลาอยู่ข้างหน้า
ปลาอยู่ข้างหน้าพี่บ้าน มาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ๆใส่บักเอ็ด อ่อนๆอ่อน
โอ้ย
ครับผมสำหรับหมายบันย่างในมือนี่นะครับเนาะปลากระบอกเขาปนเนเนาะพี่น้อง กะคำแล้วนะครับเนาะลูกสาวกะโทษน้ำนะครับว่าพ่อใหญ่เกี่ยวเขานะครับเนาะ กะจะพาเมื่อซอยเพิ่นเนาะครับเนาะกะปลาที่ใดในมือนี่เนาะพี่น้อง โอ้ก็ได้ปนหนึ่งนะครับ ได้ปนเดียวนึงพี่น้องกะบ่ขอแนะนำให้มานะครับช่วงนี้นะครับเนาะปลากะบ่ค่อยเขานะครับปลาหางแห้งนะครับฝายบันย่างพี่น้อง กะขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามให้เนาะครับเนาะ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณครับ